สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ Tarot นะคะสำหรับการอ่านในวันนี้นะคะ เป็นการอ่านแบบดวงครึ่งหลังนะ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวานะคะ เป็นคลิปสั้นๆที่อัปเดตพลังงานนะคะ อาจจะเกิดขึ้นเลยใน สาม เดือนนี้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยทั้ง หก เดือนนี้ก็ได้นะคะ เป็นการอ่านแบบพยากรณ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้น ก็ได้อะเหมือนพยากรณ์ว่าฝนจะตกนะ มันอาจจะตกแต่มันไปตกที่อื่นก็ได้ ซึ่งความหมายเดียวกันการพยากรณ์ตรงนี้อาจจะเป็นคำทำนายแต่อาจจะไม่ใช่ของคุณในวันนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูนะ หรือถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์กันเข้ามาหรือดูดวงกับแม่หมอที่คุณไว้ใจนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นยังไงได้บ้างนะคะ หก เดือนหลังจากนี้นะคะ เป็นยังไงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ พลังงานของคุณก่อนค่ะ พลังงานของคุณเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์นะผ่านมาเยอะนะคะ รู้แล้วนะ รู้ผิดชอบชั่วดี รู้ว่าอะไรควรไม่ควรมีประสบการณ์มาเยอะแล้วนะคะ เจ็บก็เยอะ เอ่อ ฟันฝ่ามาก็เยอะ อืม ไพ่ The Devil นะคะ เป็นไพ่ของ ชาวราศีมังกรน่ะ แต่ว่ามาเกิดขึ้นในราศีพฤษภนะคะ ก็เป็นตัวแทนของราศีธาตุดินได้เช่นกันเนาะ คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนเยอะ พยายามเยอะกว่าคนอื่นสักหน่อยนะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยคุณฟันฝ่ามาเยอะนะคะ ดูแล้วเนี่ยเห็นไหม ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ คือคนที่ทำเยอะนะคะ แล้วก็อดทนเยอะ แล้วก็เจออะไร toxic toxic อยู่บ่อยๆ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนเงาตามตัวเป็นเหมือน เอ่อ เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ย อืม พลังงานของคุณเป็นยังไงได้อีกอะการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าการเริ่มต้น chapter ใหม่ของความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรือคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ หรืออาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ รู้สึก มั่นคงอ่ะ เออ มั่นคงกับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย งั้นขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภหน่อยค่ะ อู้ Key on a ring นะคะ อืม เห็นไหมความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันออกเชิงแบบ The Devil เนาะ คุณอาจจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แบบที่ไม่ได้จริงจังนะคะ ไพ่ขึ้นมาก็ขึ้นมาว่าเป็นการเริ่มต้นกันแบบ option เป็น option ของกันและกันนะคะ ยังไม่ได้จริงจังมากมายขนาดนั้น ยังดูดูกันอยู่ ยังแบบว่า string along อืม ก็คือยังไม่ได้เลือก แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย เออ มันยังแบบให้โอกาสกันไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะดูแล้วเนี่ยยัง เป็นลักษณะของคนถือเหรียญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถือเหรียญเนี่ยก็อาจจะมีความหมายได้ว่าให้น้ำหนักในความสัมพันธ์นี้อยู่เช่นกันนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจถูกจริตนะ เคมีตรงกัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบทางกายอ่ะ คุณเลยก็เลยยังไม่ได้แบบจะขอพัฒนาความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ คราวนี้มาดูว่าคนที่คุณแบบ อืม มีสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย มีโอกาสพัฒนาไหม เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเป็นเหมือนโชคชะตานะ การที่ได้เจอคุณเนี่ยมันเหมือนกับโชคชะตาที่นำพามาให้ได้เจอนะคะ เออ มันเป็นความรู้สึกที่ดีอะที่แบบได้เจอคุณ แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยตื่นเต้นแล้วก็ทำให้รู้สึกเหมือนแบบสิบสี่อีกครั้งนะคะ รู้สึกสดใสซาบซ่านะ เออ กระหาย <laughs> กระหายนะคะ ในเรื่อง สิบแปด บวก เออ แต่ก็พยายามชิล พยายามปล่อยนะคะ ไม่ให้มันมากเกินไป หรือว่าไม่ให้แบบมาควบคุม คือเขาอาจจะชอบคุณมากๆก็ได้นะ แต่มันไม่ได้ขึ้นว่าเขาชอบคุณ แต่ว่ามันเชิงว่าตรงจริตมากๆ แล้วก็แบบทำให้รู้สึก spark รู้สึกแบบ เออ เขา เขารู้สึกแบบเขามีแรงขับเคลื่อนน่ะ เออ เขาก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะไม่ให้อะไรแบบนี้มาควบคุมเขาจนเกินไป ก็เลยแบบเหมือนปล่อยให้มันแบบ เออ เป็นไปตาม step ของมันก็แล้วกันประมาณนั้นนะคะ คราวนี้มาดูแนวโน้มนะคะ ว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไหมมากกว่านี้นะคะ เพราะดูแล้วเป็นไพ่เชิงบวกนะ แต่ดูพลังงานคุณออกแนวเชิงลบนิดนึงนะ <laughs> คุณหรือคุณอาจจะไม่ได้คาดหวังกับเขาเท่าที่เขาคาดหวังกับคุณหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะดีใจมากๆที่ได้เจอคุณ แต่เขาอาจจะไม่มีความคาดหวังเลย แต่คุณอ่ะอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่คุณก็กลับมีความคาดหวังกับเขาก็ได้นะ ดูแนวโน้มหน่อยค่ะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ อู้ มีแนวโน้มว่าจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น เช่นรู้จักชื่อพ่อชื่อแม่ ชื่อหลานนะคะ มีการคุยกันแชร์เรื่องของครอบครัวให้กันและกันฟังสนิทกันมากขึ้นนะคะ เออ เป็นเชิงเป็นคนสนิทอะ เล่าถึงดีเทลในเรื่องของพ่อของแม่อะไรเงี้ย อืม ของครอบครัวของต่างฝ่าย แต่ดูแล้วความสัมพันธ์ยังไม่ได้ไปถึงขนาดที่จะต้องแบบ คือมันเหมือนตัวเขาหรือไม่ก็ตัวคุณอะมันยังมีอาการแบบ ยังไม่ได้เปิดรับความรักขนาดนั้น ก็เลยเป็นเชิงที่แบบว่าขอเป็นเพื่อนดีกว่า แล้วก็เป็นคนสนิทที่คุยกันได้ในทุกเรื่อง เวลาเบื่อก็เจอกันประมาณนั้นนะคะ อืม แต่มันไม่เชิงแบบเป็นการตอบรับในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย ยังจะมีการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ยังจะคีปแบบเป็น friend zone เป็นเพื่อนไปก่อน ยังไม่ได้แบบลงลึก ในเชิงที่แบบสนิทขนาดนั้น อ่ะ มีแนวโน้มว่าเป็นเชิง friend with benefit เนาะ แต่ว่าเป็น friend with benefit ที่แบบว่าเป็นเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจอ่ะ เออ แชร์กันได้ในหลายๆเรื่อง แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทได้ประมาณนั้นนะคะ สนิทกันระดับหนึ่งอ่ะ อืม อ่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่ใบชาดีกว่านะคะ ก็ดูแล้วเนี่ย หกเดือนต่อจากนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ยังคง คีปความสัมพันธ์นี้เอาไว้แบบเพื่อนอยู่นะคะ แต่เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากขึ้น ไว้ใจกันมากขึ้นประมาณนั้น อาจจะไหว้วานให้ทำธุระอะไรได้ประมาณนั้นนะคะอ่ะคราวนี้มาดูไพ่ใบชานะคะไพ่ใบชาอยากบอกอะไรไพ่ใบชาบอกว่าความสำเร็จค่ะ อืม ไพ่ใบชาบอกถึงความสำเร็จนะคะอืมไม่รู้ว่าสำเร็จในเรื่องอะไรเนาะแต่ว่ามีความสำเร็จรออยู่นะคะ Broken wishbone นะคะ which will not be granted นะคะ เอ่อ ความสำเร็จ คาดหวังได้แต่ความหวังอะไรบางอย่างที่เราเคยคาดหวังไว้มากเกินไปอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่ความหวังที่ เราจะได้เพราะฉะนั้น อาจจะต้องทำใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังมากจนเกินไปนะคะแต่ความสำเร็จอ่ะมีอยู่แล้วแหละแต่อาจจะไม่ใช่ความสำเร็จที่เราคาดหวังเอาไว้หรือความคาดหวังที่เราคาดหวังเอาไว้มันมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ flag นะคะมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างนะคะอย่า low standard ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์นี้เนาะพูดถึงความสัมพันธ์นะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เนี่ยยังไม่ได้เท่าที่คุณแบบพอใจยังไม่พึงพอใจอ่ะอย่าเพิ่งไป แบบเออโอเคช่างเถอะแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเช่นว่าถ้าเขายังไม่ถ้าคุณชอบแล้วรู้สึกว่าเออคุณมีใจให้กับเขาแล้วเนี่ย ถ้าเขายังไม่มีใจ คุณจะไปต่อในเชิงแบบแบบนี้ไหม หรือถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เออแล้วก็ชอบเขามากเลย แต่ว่ารอเขาอีกสักหน่อยก็เป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ให้ระวังว่าการที่เรา low standard ของเรามันอาจจะทำให้เราผิดหวังเพราะเราคิดว่าเออเดี๋ยวมันก็คงจะชัดเจนในสักวันนะคะเพราะฉะนั้น หลังจากนี้หกเดือนอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่จะต้องพิจารณาว่าควรไปต่อไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนสถานะหรือเปล่านะคะ อ่ะขออีกสักใบหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอย่า low standard ของตัวเองก็คืออย่าเอามาตรฐานอย่าให้มันต่ำกว่ามาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้อะอืม หรือ มาตรฐานที่เราคิดเอาไว้กับคนคนนี้อาจจะไม่ได้อย่างที่เราคาดไว้ก็ได้นะเออมันเป็นแบบนั้นได้นะคะ มันมีลักษณะของการแหวงกัด จากอะไรบางอย่างเช่นเพื่อนธุรกิจคนสนิทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า <coughs> ถ้าใครที่เข้ามาเพื่อแสวงหาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรือผลประโยชน์กับเราเนี่ย ให้ระแวดระวังคนคนนี้ไว้ดีๆนะคะเขาเป็นเหมือนนางจิ้งจอกนะที่เข้ามาแล้วก็อาจจะ ฟัดกัดเราได้จากข้างหลังเพราะฉะนั้น ก็ดูดีๆนะคะจะให้อาหารใครนะเออจะไปช่วยเหลือใครก็ดูด้วยว่าเขาจะไม่ต้องมั่นใจว่าเขาจะไม่แหวงกัดเรานะคะก็ประมาณนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามานะคะบ๊ายบายค่ะ